สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษค่ะจัดพิธีปิดพร้อมมอบถ้วยรางวัลการแข่งขันกีฬาเปตอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ณ หอประชุมโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายสมชัยคล้ายทับทีมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีปิดพร้อมมอบถ้วยรางวัลและกล่าวให้โอวาทในการแข่งขันกีฬาเปตอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีนายคณาวุฒิพรหมทาผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารคณะครูแขกผู้มีเกียรตินักเรียนและนักกีฬาร่วมพิธีในครั้งนี้ นายคณาวุฒิพรหมทาผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าเนื่องในโอกาสปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษจึงได้จัดการแข่งขันกีฬาเปตองซึ่งเป็นกีฬาที่พระองค์ทรงโปรดขึ้นตลอดจนเปิดโอกาสให้นักเรียนเยาวชนและประชาชนได้แสดงศักยภาพและความสามารถทางด้านกีฬาเปตองและนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ทั้งนี้การจัดการแข่งขันได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีการแข่งขันกีฬาเปตอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในครั้งนี้ มีทีมนักกีฬาที่ให้ความสนใจสมัครเข้าแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ทีม และแบ่งรุ่นการแข่งขันออกเป็น รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีชายจำนวน สิบเจ็ด ทีม รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีหญิงจำนวน เก้า ทีม รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีชายจำนวน สิบห้า ทีม รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีหญิงจำนวน สิบเอ็ด ทีม รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีชายจำนวน สิบห้า ทีม รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีหญิงจำนวน สิบห้า ทีม รุ่นประชาชนทั่วไปชายจำนวน ยี่สิบห้า ทีม รุ่นประชาชนทั่วไปหญิงจำนวน ห้า ทีม รุ่น วี ไอ พี ชายจำนวน เจ็ด ทีม และรุ่น วี ไอ พี หญิงจำนวน สี่ ทีม สรุปผลการแข่งขันประกอบด้วย ประเภทการแข่งขันรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีชายรางวัลชนะเลิศ ได้แก่ทีมปกครองราศีสไลด์รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีหญิง รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ทีมอนุบาลศรีเมืองใหม่ รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีชายรางวัลชนะเลิศ ได้แก่ทีมชมรมเปตองน้องนุช รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีหญิง รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ทีมชมรมเปตองห้วยโพ รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีชาย รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ทีมชมรมเปตองน้องนุช รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีหญิง รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ทีมชมรมเปตองอุบลราชธานี รุ่นประชาชนหญิง รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ทีมชมรมกีฬาเปตองน้องนุช รุ่น วี ไอ พี ชาย รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ทีมชมรมเปตองอุบลราชธานี และรุ่น วี ไอ พี หญิง รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ทีมโรงพยาบาลนนคูณ และทีมที่ได้คะแนนรวมสูงสุด ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ทีมชมรมกีฬาเปตองน้องนุชจากจังหวัดขอนแก่น ได้คะแนนรวมทั้งสิ้น สิบแปด คะแนนโดยในการแข่งขันครั้งนี้ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนอย่างดียิ่ง จากผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ หัวหน้าส่วนราชการ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษ ผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบแปด โรงเรียนมัธยมศึกษาในจังหวัดศรีสะเกษทุกโรงเรียน หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในจังหวัดศรีสะเกษ องค์การบริหารส่วนตำบลโพ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพ และคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ